แท้ครับพี่ สุดยอดแล้วมันเหนียว มาพบมาพ้อพอดี เบิ่งแล้วครับพี่ บักนี่ อ้ายพี่ หักแล้ว นึกว่าคนสิบ่ฮู้จักครับผู้เสียงทางเตยเริ่มมาละ ป๊าดอกนี่ สุดยอด ไม่มีที่ ครับหาเห็ดนะครับ โอ้นี่ เห็ดออกแล้วเห็ดออกแล้ว โอ้ยใหญ่แท้ครับพี่ สุดยอดแล้วมันเหนียว มาพบมาพ้อพอดี เบิ่งแล้วครับพี่ บักนี่ อ้ายพี่ หักแล้ว เห็ดมาดักออกแล้วบานนี่ มามาพี่ โอ้เนี่ยไปผมสิครับ เห็ดบานออกหมดแล้วโอ้ย นี่นะครับพี่ เห็ดลักออกครับพี่ โอ้ยบานถิ่มเบิดเลยพี่ แล้วกันบานนี่ มันออกตั้งแต่เมื่อวานฮะ เดี๋ยวตัวมันบานเอาไปเห็ดหัวเสือครับ สุดยอดแล้วครับหนุ่มทิพย์คือเก่า มาสิมันมาหาพ่อเฮ็ดนะ โอ้ย งูเขาป่า เบิ่งนะครับไข่หนึ่ง หืม บักใหญ่ อ๋อ เบิ่งได้พวก นี่ก็รอกกระเดีย นี่ไข่มันตก อือพวกแกงเราสำเร็จกัน ก่อนจุดนี้เลย โอ้ยบานถิ่มเบิดครับพวก เห็นดอกงู นี่นี่นี่ โอ้ยตัวนี้กับบานถิ่มนะครับพี่ เอาไว้มันเป็นเชื้อนี่นี่นี่ดอกนี่ นางตุ้ม นี่ครับ โอ้ยเนาะ แสดงว่าเห็ดออกแล้วมื้อนี้ บ่ได้ตั้งใจมาหาซ้ำมาลองเบิ่งซื่อๆ เบิ่งนะครับ โอ้ยเอ้าบ่เป็นหยัง นี่มันเป็นเชื้อครับพี่ บานถิ่มเบิด โอ้ยบ่ได้มาเบิ่งง่าย เฮ้ย พี่ครับ โอ้ย นี่ นี่ครับ นี่กระงกกระงก นี่มีเมียงไม่กินครับปลอดภัยบ่แม่นเฮ็ดดังงาก นั่นครับ ใกล้ๆกันเลย มีบานนะครับ นะครับดอกนี่ไข่มันนี่ แม่นหรือเปล่า
แม่นแม่น
เออ ไข่ครับ นะครับดอกนี่ งามๆนะครับนี่ โอ้ยตัวนี้บานละ บานแล้วก็แข็งได้ยังแข็งอยู่ ไปหนึ่งครับไปมุก โอ้ย สุดยอดแล้วมันนี่ มันจะได้ไปใส่เบ็ดคือจะบ่ได้ไปเนาะ โอ้โทษครับตัวนี้ บานนะครับพี่ เนาะก็ยังกินได้อยู่ หาทกหายาก ไปเห็ดเชื่อมันครับถ้ามันเดะก็ได้ ไปมักเห็ดเชื่อ ไป พออีกแล้วครับ กำลังเป็นไข่เลย เบิ่งนะครับดอกนี่ มันมักอยู่ที่ได้ปลาอย่างเพกแบบนี้ โอ้ย นึกว่าคนสิบูจักครับผู้เสียงทางเตยเริ่มมาละ ป้าดอกนี่ สุดยอด ไม่มีทิฏฐิ มาจุดต่อครับ ปล่อยแล้วครับ บอย มีแต่ดอกมุกมุก หาบ่ได้โดนนะครับ ครับ ดอกหนึ่ง จำรอดตุ้มๆ คนมาครับ คนเริ่มมาละ นี่ครับ ปล่อยละ ดอกที่มันบานกันนี่ครับพี่ บอผมจะเอาไว้เดี๋ยวเห็นเป็นเสื้อ โอ้ย เราต้องไปเอามัน
นี่นี่ดอกนี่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 
เสียนี่โอ้เก็บ เก็บไข่รถได้ เฮ้ย สวยๆ ผู้ผู้ตัวนั้นผู้เรื่องเฮออยู่ไปเบิ่งบุ นี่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  โอ้ยมันเป็นไข่อยู่ครับพี่ นี่ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม เดี๋ยวครับ เดี๋ยวมันไข่มันก็ ดอกบานผมสิบ่
นี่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 
โอ้นี่นี่นี่ นี่ครับ
กำลังโผล่แต่ดิน
นี่
มันยังเหยียบเลย
เป็นไข่เลย <laughs> อืม ครับ จุ่มหนึ่ง จุ่มหนึ่ง โอ้บานหลาย นั่น อีกอันหนึ่ง ว้านั่นนั่นนั่นตัวนั้น หืม นี่มันเป็นไข่วะอันนี้
โอ้ไข่มันพี่เกือบเหยียบ
ไข่ไข่ไข่ เทียบ
แม่นอย่าบอกว่าแม่น <laughs> คิดตัวเดียวเลย
โอ้ ย หมักบกเลยฮะเอาตัวนี้ น้อย เดี๋ยวมันไข่มันก่อน โอ้ยมื้อนี้ผมบ่ได้ตั้งใจมากนะครับ บ่พร้อมนะ ต้องมาแล้วเย็นนี้ มากัน มาปักเพชรยังบ่ได้ปักนั่นนั่นดอกนั่นนะ นี่ โอ้เนาะ บานนะ มันไข่วะ นี่ครับ ดอกนี้ปานว่าเคยเอามาเต็งไว้บักใหญ่ นี่ ตัวนี้ครับ บานละ นี่ ตัวมันเป็นไข่ โอ้ดอกบักใหญ่ ถึงหินเต็ง สุดยอดเต็มกำ <laughs> หาไข่มันก่อน เห็ดระโงก ตัวนี้บานนะครับเอาปะไว้นี่ละ เอาไว้เห็ดเสื้อมัน เฮ็ด เห็ดน้ำมันน้ำมองเห็ดขาวเห็ดดินครับนี่ นี่ก็กินได้คือกัน บ่เอาหรอก เถาแล้วไปกินไปนี่บ้าง ไปนะครับ เหลืองอ้อยห้อย หาไข่มันก่อน โอ้ไข่มันเนี่ย ถมไว้มันยังไงเลย ครับ มีดอกนึง เหลืองอุ้ยหุย โอ้บานเบิดอ่ะพวก พวกนะ บานถึงเบิดนะ มีบอกไข่ไหม มีอยู่บ่ ครับ มื้อนี้ก็คือสิพ่อสำนี้นะครับเพราะว่าผมต้องลงไปปักเบ็ดนะครับ ได้เติมเห็ดไข่อีกพอดีเป็นสามสี่ดอกละ ใบออกแบบ แกงเห็ดนะครับ ผลงานมื้อนี้กับตากล้อง บ่ได้ตั้งใจแบบบ่ได้ตั้งใจนะครับ กลับไปรถก่อนมื้อนี้ เราก็จะลงไปปักเบ็ดพูแล้วครับเพราะว่าตั้งใจสิมาปักเบ็ดแล้วมื้อนี้บ่ได้ตั้งใจมาหาเห็ด นะ ก็ใครก็ขอให้ เอฟ ซี ที่ติดตามหนุ่มทิพย์ก็อยู่ดีมีแห้งคือเก่าแล้วครับเด้อ เป็นกำลังใจให้หนุ่มทิพย์คือเก่ากดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มทิพย์นะครับเด้อ นี่ละมื้อนี้ขอไปปักเบ็ดกับ จัดการเห็ดนี่นะครับ